สวัสดีค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดแสนอร่อย ใครไม่ได้ทานหรือกินถือว่าพลาดมากๆนะคะ อร่อยมากๆเลย มาทานด้วยกันนะคะ อาหารถูกปากวันนี้ ก็นำเสนอเมนูสุดแสนอร่อยที่ทุกคนเคยทานแล้วก็ติดใจกันมาทุกคนนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดมาแล้วจ้า วิธีทำก็ทำไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ขึ้นอยู่ว่าทำแล้วจะอร่อยหรือเปล่านะคะ อร่อยถูกปาก ต้องที่ อร่อยถูกปากนี่แหละค่ะ อร่อยมากๆ เห็นหน้าตาแล้ว อยากทานมากๆเลย คิดว่าทุกคนต้องอยาก อยากทานด้วยกันนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็มีน้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ก็มีแค่นี้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับการปรุงนะคะ ส่วน ส่วนผักนะคะก็มีแครอท ถั่วงอก เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็น จะเป็นเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ แล้วแต่ตามใจที่เราชอบทานนะคะ มีน้ำมัน มีเกลือ หัวไชโป๊หวาน เต้าหู้แข็ง น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสเห็ดหอมเจนะคะ อันนี้เป็น เป็นสูตรเจนะคะ ที่เราเอามาโชว์ในอาหารถูกปากในวันนี้นะคะ เป็น เป็นสูตรเจที่มานำเสนอในวันนี้นะคะ เครื่องปรุงก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ไม่ ไม่เยอะ แต่ขึ้นอยู่อร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับการปรุงของ ของเราค่ะ ปรุงตามใจปากของเรา หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ อร่อยถูกปาก เป็นอาหารถูกปากที่นำมาเสนอให้ทุกคนได้มาลองทำทานนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนู เมนูเด็ดในของวันนี้ คิดว่าทุกคนเห็นแล้วต้องอยากทานมากๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ น้ำจิ้มเด็ด เส้นก็นุ่ม เครื่องปรุงก็แน่น แซ่บมากๆ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลย ชิม นี่ลองชิมก่อนนะคะ ลูกชิ้นโตๆ นุ่มๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ คำแรกก็ฟินแล้ว คำแรกก็ฟินแล้วนะคะ อร่อยถูกปากมากๆ มาทานด้วยกันนะคะ เชิญแล้วเชิญอีก มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บแซ่บมากๆ แซ่บมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจลอง ทานดูก็สามารถที่จะมาทานได้เลยนะคะ รับรองว่าทำแล้วต้องติดใจกลับมาทำใหม่ได้อีกนะคะ แซ่บอร่อยแซ่บแซ่บ อร่อยมากๆเลยนะคะ สุดยอดกินกินไม่หยุดเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ อร่อยมากๆ อาหารถูกปากในวันนี้ อร่อยมากๆเลยนะคะ